โอ้ยสิเฮียนมาล่ำหรือสิเฮียนเล่นออร์แกนเนี่ยนี่
ผมเห็นมันมีหลายตัวดีชอบ
โอ้ย เราลอยกันล่ำใช่ไหม
อ้าวเมื่อกี้ลองแล้วอ่ะ
ลองแล้ว
นึกว่าคุยอะไรกันท่านผู้ชม
เราไปไปหัดเล่นออร์แกนเสืออยู่ไหม
ฟังยังบ่เข้าใจ
โอ้ยล่ำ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 
มันยังไม่เป็นน่ะต้อง
ไม่เป็นเลยต้องหัด
ก็ก็หัดแล้วมันไม่เคย
โอ้ยฟังแล้วบ่เข้าใจเลย
โอ้ยเอาเอาเอาเดี๋ยวต้องเอาดนตรีเอาดนตรีต้องร้องให้ได้ร้องไม่ได้ไม่ได้เป็นลูกศิษย์แล้วต้องตามครูให้ได้เอาห้องเสียดนตรีเลย โอเลยโอเลย เช็คเสียง
เช็คเสียงเช็คเสียง โอ้ โอ้ โอ้ย นายหลายเด้อ
เป็นแล้วเป็นแล้ว
เออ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 
นั่น
เออ
นั่นน่ะ
เอ
มันไล่หากันเก่งกว่าข่อยไว้ข่อยบ่ได้สอนเลยตัว
เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นไว้
เออข่อยคือบ่ได้สอนเลยอันนี้
เป็นตานายสมาเป็นตานายเจ้าก่อสินายไผ่ฟังก่อสินาย
นายอย่างเนาะ
นายผู้สาวบ้านเฮาหนานายหน่อยหรือใหญ่ก็รับใส่ปากโลดกินข้าวโพดป่านเป้าแค้นแขกเสกปลาแดกขอปลาหลอกปอกเว้าก็พอเว้าแบบแก่นแก่นเว้ากับแฟนแล้วทั้งจะทั้งจานายพวกหนุ่มบ้านเฮาหนานายป่านตุ้มไผ่เลยนอสุกยาไปทำนาละนั่งหาวนอนหาวนั่งว่าสาวละสอดเศร้าสอดเศร้าโอ้ยกินเหล้าพอปานให้หนูบังเขาดูสร้างมาเป็นตานายอ้าวเป็นตานายสร้างมาเป็นตานายเจ้าก่อที่นายไผ่ฟังก่อที่นาย
นายอย่างเนาะ มันคือสีนายกระดอกกระเดือแท้เนาะ
นายผู้เฒ่าบ้านเฮาหนานาย
แม่น
เว้าไปหลายขายหน้าบ้านโตเฒ่าโกโซหัวเตอหัวตนเฒ่าบ้านเปิ้นตำมะตำโม เฒ่าบ้านโตแห่งเขาแห่งหาวพ่อจำหนาวห้วยสี่กี่ดีเจ้าก่อที่นายหมู่เจ้าก่อที่นายคนมันหลายหากินลำบากเกิดอดอยากขายให้ขายนาจนเขามาละขายเนื้อขายตัวเลยหนีผัวไปขายสะโพกเอาไปโยกให้คนกรุงเขาเบิ้งเป็นตานายสมาเป็นตานายเจ้าก่อที่นายไปฟังก่อที่นาย ซอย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 ผู้สาวสำน้อยอยากได้ผัวครูแม่หนูไปน้ำหอยเกิบนำไปโดนเติบกลายเป็นเกิบพันลงตุงมงสาวเอ้ยตุงมงผ่าสลงของอายบ่งามเลยหนีตามนักร้องฮิปปี้วงดนตรีคณะเพชรพินทองเออ
เกือบเขาเอาไปยอง
สั่งมาเป็นตาหนายโอ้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  โอ้ย นี่มันหนังตะลุง ซอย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 ผู้สาวสำน้อยอยากได้ผัวครูแม่หนูไปน้ำหอยเกิบนำไปโดนเติบกลายเป็นเกิบพะโลงตุงมงสาวเอ้ยตุงมงผ่าสลงของไอ้บ่งามเลยหนีตามนักห้องฮิปปี้วงดนตรีคณะเพชรพินทอง
เกือบเขาเอาไปยอง
โอ้ยังก็เลอควายเนาะ อีกจักเทือแม่ชักเป็นแล้วเนี่ย
เป็นแล้วบ่เป็นแล้วบ่
อ่ะเป็นแล้วเป็นแล้วขอบคุณหลายๆเด้อไอเด้อ